เรื่องปริศนาของคนโบราณเนี่ย มักจะชอบทำอะไรไว้ เป็นปริศนาให้คนได้คิด <coughs> เงินบาทเนี่ยนะ หรือ รอยพระบาทสระบุรีพระบาทสี่รอยที่แม่แตง พระบาทที่เขาคิชกูฏเนี่ย ที่คนไปไหว้รอยพระบาทกันเนี่ยนะ พระบาทเนี่ย แล้วก็เงินบาทเนี่ยแล้วก็บาทพระไอ้มันมีสามบาทในกันเนี่ย บาทพระนี่ก็เหมือนกันเนอะ เขาก็เขียนเป็นปริศนาไว้ว่า เมื่อพระพุทธเจ้าออกบวช พรหมสี่คนก็นำบาทสี่ลูกมาให้ พระพุทธเจ้าวันนั้นเป็นสิทธัตถะก็เลยอธิษฐานให้บาทนี้รวมเป็นหนึ่งเดียวอ่ะ นี่เป็นอรรถกถาเขาแต่งขึ้น พรหมสี่คนนำบาตรมาคนละลูกมาถวายพระสิทธัตถะ พระสิทธัตถะเลยอธิษฐานบาตรนี้ให้รวมเป็นหนึ่งเดียว เห็นไหม ในบาตรสี่ลูกเนี่ยอธิษฐานรวมกันก็เลยเป็นบาตรก็เลยมีรอยต่ออยู่สี่ต่อไง สี่สี่ห่วงของบาตรเนี่ยจะมีเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมก็เขาก็เลยตัดตัดเหล็กแล้วก็ก๊อกเชื่อม เป็นลูก จุดสี่จุด เป็นสี่ชิ้นแล้วก็ประกบกัน นี่ก็เลยปริศนามันทุกวันนี้ถ้าบาทบาทโบราณเนี่ย บาทเผาเนี่ยเขาจะทำแบบนี้ ก็ถือว่าทำไมถึงมีรอยวะโอ้พรหมเขาเอาบาทมาสี่ลูกพุทธเจ้าอธิษฐานบาทติดกันเลยเป็นรอยติดกันในรอยเชื่อมสี่รอย เห็นไหม อันนี้ก็เป็นปริศนา แม้แต่เงินบาทเนี่ย สลึงที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าไอที่สี่เนี่ยเห็นไหมสี่สลึงเป็นหนึ่งบาทเลย แล้วพระบาทสระบุรีเห็นไหม รอยที่หนึ่งรอยที่สองรอยที่สามรอยที่สี่ก็จะทำให้อย่างเงี้ย ไอ้คนไม่รู้เรื่อง ก็เลยเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มัน มันเป็นขลังเป็นศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ไม่รู้อะ อย่างพระบาทสระบุรีเนี่ยคนไปกราบไปไหว้สมัยโบราณพระเจ้าแผ่นดินสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยพระเจ้าแผ่นดินเจ้ารัชกาลที่หนึ่งสองสามสี่ห้าจะต้องมากราบไหว้ เพราะว่าจะทำให้บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขไร้ละอาริราชศัตรูจะมีความแต่เย็น ข้าวน้ำโภชนาหารโรคภัยไข้เจ็บหาเหอจะไม่โรงกินคนไทย พระเจ้าแผ่นดินจะต้องมาทำพิธีกราบพระบาทสระบุรีจะได้เป็นสิริมงคลก็นำสนมกำนันในออกมาแห่ทางเรือมาทางเจ้าพระยามาเขื่อนป่ามาแม่น้ำป่าสัก มาขึ้นนะ มากราบที่สระบุรี อันนี้ก็ เป็นประเพณีที่ทำมา แต่ของเดิมไม่ใช่อ่ะ ของเดิมเรื่องจริงๆเนี่ยก็มาจากคุณธรรมสี่ประการเนี่ยเราชอบเทศเรื่องนี้เพราะมันเข้า มันเข้ากับปริศนาธรรม เหมือนเงินสลึงที่ว่าสี่สลึงเป็นหนึ่งบาทเนี่ยกันเดียวกัน ที่ว่าฉันทะพอใจเนี่ย ไอ้พอใจเนี่ยเป็นตัวสลึงแรกหรือเป็นตัวบาทไอ้เป็นตัวแรกเลยของเรื่อง เป็นบาทลูกหนึ่ง ฉันทะพอใจ พอใจทำอะไรสำเร็จหมดไม่พอใจทำอะไรไม่สำเร็จหมด ทำเลวก็พอใจทำดีก็พอใจสุขก็พอใจทุกข์ก็พอใจทำอยู่ด้วยกันก็พอใจจะทำงานทำการก็พอใจมันเด็กๆเนี่ยถ้ามันพอใจทำงานทำได้ง่ายลูกน้องลูกน้องพอใจทำงานทำได้ง่าย ถ้าพอใจทำ พอใจมันมีเหตุเหมือนกันพอใจต้องมีเหยื่อล่อ อะไรเหยื่อล่อให้พอใจ อย่างชาวบ้านเนี่ยเขาทำงานก็เงินเงินเงินเป็นเหยื่อล่อให้เขาพอใจที่จะทำอ่ะ เหยื่อล่อที่เขาให้พอใจจะทำเนี่ยมันก็มีตัวล่อทำให้ฉันทะพอใจ เพราะนั้นความพอใจนี้มันไม่ใช่ธรรมะ มันเป็นกามฉันทะก็ได้ ธรรมฉันทะก็ได้ ฉันทะพอใจมันเป็นกามฉันทะถ้ากามฉันทะพอใจในกาม พอใจในกามคุณพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์มันพอใจสักอย่างเนี่ยมันก็ทำได้อะ คราวนี้มันพอใจแล้วเนี่ยมีอะไรเป็นเหยื่อล่อล่ะ ก็มีกามฉันทะเป็นเหยื่อล่อ ทำไมเราถึงอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยากันได้อะ เพราะมีกามฉันทะเป็นเหยื่อล่อทำไมเราเครียดกันขนาดขนาดไหนเราถึงทิ้งกันไม่ได้ล่ะ ขัดเคืองขนาดไหน ทำไมถึงทิ้งผัวทิ้งเมียไม่ได้ล่ะ เพราะมีกามฉันทะเป็นเหยื่อล่อ กามฉันทะคือตัวอย่างไร มันกำหนัดยินดีในเพศนะหญิงในชายชายก็กำหนัดยินดีในชายหญิงก็กำหนัดยินดีในในชายชายกำหนัดยินดีในหญิง ตัวนี้แหละเป็นเหยื่อล่อทำให้ต้องทนได้เพราะอะไรเพราะพอใจ ฉันพอใจอ่ะมีอะไรไหม ถึงเขาจะไม่ดีแต่เขามีดีน่ะ ผัวฉันน่ะปากไม่ดีแต่เขามีดีบางอย่างน่ะเมียฉันก็เหมือนกันปากไม่ดีแต่แต่หอยมันดีอ่ะอะไรมันดีอ่ะ ผัวฉันก็เหมือนกันปากหมา แต่ดดีอ่ะ อ้าวเขาก็เสพไอ้ตรงดีๆอ่ะเพราะนั้นฉันทะตัวนี้มันมองดีตรงนั้น มันก็เลยลืมไปที่ว่าขัดเคืองขัดใจขัดอะไรทั้งหมดแต่ถ้ามันมองเสียหมดผิดหมดมันจะทิ้ง หรือสนองไม่ได้เนี่ยกามฉันทะเมื่อถูกสนองไม่ได้มันจะหมดเลย มันจะจางไปจางไปต้องเลิกร้างไป เพราะไม่มีกามฉันทะเป็นตัวล่อ เพราะนั้นกามฉันทะไม่มีเงินเป็นตัวล่อเหมือนกันถ้ามีเงินล่อมันก็จะทำยอมตายโสตายยอมติดคุกติดตารางยอมทำชั่วสะพัดคดโกงบ้านคดโกงเมืองทำเป็นบริหารประเทศชาติบ้านเมืองถ้าไม่มีเงินมันก็ไม่เป็นนายกนายกรัฐมนตรีมันก็ไม่เป็น เพราะกามฉันทะไปล่อให้มันเป็น แต่มันก็อ้างคุณธรรมว่าจะดูแลประชาชนพลเมืองให้อยู่เย็นเป็นไม่ใช่หรอก เพราะตัณหาแหละเพราะตัวอยากคือราคาแหละเป็นตัวหลอกล่อ ทำให้ต้องทำต้องเป็น แล้วเขาด่าเขาแช่งอย่างนั้นถ้าไม่มีเงินเป็นตัวล่อจ้างให้มันก็ไม่มามันก็เบื่อแล้ว เห็นไหมกามฉันทะตัวนี้น่ะ มันมัวเมาหมกแต่อ้างคุณธรรมว่าฉันเนี่ยดูแลประชาชนตอนนี้โควิดยังมีแต่ฉันไปใครจะมาช่วยมาดูมาแลก็อ้างไม่ให้ดูดี เห็นไหมกามฉันทะมันมีหน้าอย่างนี้เหมือนหน้าพระ แต่ใจ หมา เพราะนั้นเรื่องของกามฉันทะนี้มันไม่มีจริงใจใครมีแต่เล่ห์เหลี่ยม นี่ไอ้บาทตัวนี้ถ้าก้าวไปแล้วมันก้าวลงไปไม่ใช่ก้าวไปข้างหน้าแต่ก้าวเหมือนลงกองไฟหรือนรกนะ มันจะร้อนไปไฟมันนั่งร้อนมันก็จะทนได้เพราะอะไรสัตว์นรกทำไมจึงทนได้มันพอใจจะอยู่ในที่รกๆมันพอใจในรุ่มร้อนพอใจทุรนทุรายพอใจที่จะเพราะมันยังบอกว่ายังมีมันอยู่นะ มันเห็นไหม มันนี่มันนี่มันนี่ มันมันนี่ มันมีเงินเป็นตัวที่เหยื่อล่ออยู่มันนี่มันนี่ยังมีกามทำให้มันนี่มันนี่มันก็ต้องทน กามฉันทะพอใจจะอยู่เห็นไหมถ้าไม่พอใจก็เลิกล้างอะไร ธรรมฉันทะมีตัวนึง ธรรมมันจะเป็นธรรมทำด้วยเมตตาทำด้วยขันติทำด้วยวิริยะ ทำด้วยปัญญา ทำด้วยกรุณามุทิตาอุเบกขามันก็มีธรรมเหมือนกันแต่เป็นธรรมฉันทะ ถ้าธรรมฉันทะมันจะไม่เห็นแก่ตัวไม่เอาแต่ใจตัวเอง จะเมตตาปราณีให้เกียรติเอื้ออาทรเกื้อกูลเกื้อหนุน นี่ถ้าธรรมฉันทะจะเป็นงั้น เพราะนั้นไอ้สลึงนี้หรือบาทนี้นี่นะมันเป็นธรรมะก็ได้มันเป็นกามก็ได้ เพราะนั้นฉันทะอย่าคิดว่ามันเป็นธรรมอย่างเดียวมันเป็นกิเลสก็ได้เป็นธรรมก็ได้ กามฉันทะ มันจะผลของมันดอกมันบอกผลมันคือเป็นทุกข์แต่ธรรมฉันทะดอกผลมันเป็นสุข ถ้าพอใจทำในเรื่องที่ดีเนี่ยมันจะ งอกเงยมาเป็นดอกแห่งความดี เป็นดอกแห่งความดีออกมาเป็นผลแห่งความดีเป็นดอกแห่งความดีเป็นผลแห่งความดีเรียกดอกผลของดีเกิดจากธรรมฉันทะ พอใจในเรื่องดีๆ จะทำแต่เรื่องดีๆจะคิดแต่เรื่องดีจะพูดแต่เรื่องดีๆนี่ธรรมฉันทะมันจะออกมารูปแบบนั้น ทำอะไรก็ตามทีมันจะเป็นธรรมหมด ทำสงเคราะห์ทำอนุเคราะห์ทำเมตตาทำปราณีทำเกื้อกูลทำเกื้อหนุน ทำหน้าที่แต่เป็นหน้าที่ที่ทรงธรรมและเป็นธรรมตัดสินก็เป็นธรรมไม่เอียงไม่เอียงเพราะเกลียดไม่เอียงเพราะรักไม่เอียงเพราะโง่ไม่เอียงเพราะกลัว แต่ถ้าไม่มีธรรมฉันทะเนี่ยแม้จะอยู่ในตำแหน่งที่จะตัดสินให้เป็นธรรมมันก็เป็นไม่ได้ เพราะมันเป็นกามฉันทะมันเอียงเข้าข้างกันแล้วกูตั้งชงว่ามึงต้องผิดอ่ะพวกมึงทำอะไรผิดหมดอ่ะพวกกูทำอะไรถูกหมดอ่ะกูก็จะหาเรื่องเอากฎมงกฎหมายกฎหมาเนี่ย ไปเพื่อทำให้มันเข้าพวกพวกกูอ่ะ พวกมึงกูจะเอาให้มันผิดหมดอ่ะ จะหาข้อมูลมึงไม่ผิดกูจะหาเรื่องให้มันผิดอ่ะ อันนี้มันก็เลยเป็นกามฉันทะ มันทรงธรรมก็ไม่ทรงมันจะทรงได้ยังไงมันไม่มีธรรมอ่ะมันเป็นกามฉันทะแล้วนี่ใจมันเป็นกามฉันทะแล้วนี่ศาลตุลาการมันทำเป็นกามฉันทะอยู่ในใจแล้วนี่อย่าไปหวังว่าจะหาความเป็นธรรมในยุคนั้นๆสมัยนั้นๆที่นั้นๆบุคคลนั้นๆ เพราะเขาเองก็ยังไม่มี อิทธิบาทที่ถูกต้อง เขามีแต่กลัวเพราะมันใหญ่ มันอยากให้เราใหญ่มาถ้าไม่ตัดสินเอื้ออาทรแก่มันเดี๋ยวมันก็ปลดเราออก เพราะนั้นศาลตุลาการมันก็ต้องเกิด จาก ลำเอียง มันเป็นกามฉันทะคลอดออกมา กามฉันทะคลอดมันออกมาแม่มันคือกามฉันทะมันจะคลอดเป็นธรรมไม่ได้ พ่อมันแม่มันเป็นกามฉันทะคลอดออกมาลูกมันต้องเป็นกามฉันทะเหมือนพ่อเหมือนแม่มัน เพราะฉะนั้นอย่าไปหาความเป็นธรรมในกามฉันทะ ถ้าธรรมฉันทะคลอดออกมา มันถึงจะเป็นธรรมฉันทะเมื่อมีลูกมันก็เป็นลูกธรรมฉันทะ เห็นไหม เพราะนั้นเราอย่าไปสงสัยอะไรสิ เพราะมันไม่มีสลึงที่ถูกต้องอะคนมึงถึงไม่เต็มบาท แล้วจะไปร้องเรียกแหกกระเชอหาความเต็มบาทและเป็นธรรมอะไรอ่ะ เพราะตัวแรกมันก็ผิดแล้วนี่ มันตกอยู่แต่อำนาจของใครอ่ะใครมีอำนาจมันก็ต้อง รักษาประโยชน์เกื้อกูลให้อำนาจนั้นแล้วมันจะทำได้ไงอ่ะ ลำเอียงเพราะกลัวเขาผู้มีอำนาจ ลำเอียงเพราะรักเขา คนมีอำนาจลำเอียงเพราะชังพวกมันที่ไม่ใช่พวกเราเห็นไหม ลำเอียงเพราะกลัวกลัวเขาจะปลดเราออกจากอำนาจเห็นไหม แล้วมันจะเป็นธรรมไหม นี่แหละคือไม่มีหลักธรรมฉันทะ ธรรมฉันทะนี่จะลึกมากจะเป็นภูมิคุ้มกันไม่ให้ความเลวเข้ามาในตัว แต่มนุษย์พร้อมเสมอที่จะ พลิกลงไปที่ต่ำเพราะกามฉันทะมันจูงไป ธรรมฉันทะจึงเกิดได้ยากมากกามฉันทะเกิดได้ง่ายมาก อยู่เฉยมันก็ไหลลงไปของมันเองแล้ววิริยะเนี่ยนะ ในตัวที่สองเนี่ยสลึงที่สองหรือบาทที่สองเนี่ยก้าวที่สองเนี่ย เพียรเนี่ย เพียรอะไรอ่ะ เพียรหาเพียรรักษาเพียรทำให้เจริญเพียรให้งอกงามไพบูลย์ เพียรตัดเพียรประหารเพียรดับเพียรเว้นเพียรขาดเพียรหลุดเพียรพ้น ความเพียรมันเพียรหาเพียรเก็บเพียรรักษาเพียรดูแลเพียรจับจ่ายใช้สอย แต่บางคนเพียรหา ใช้ไม่เป็นบางคนใช้ แต่ว่าหาไม่เป็น บางคนใช้เป็นหาเป็น แปลว่าความเพียรนี่มันต้องประกอบด้วยองค์เหตุและผลนะ เพียรมันถึงเพียรแม้แต่โจรมันก็ต้องเพียรขโมยก็ต้องเพียรคนเลวก็ต้องเพียรคน คนชั่วก็ต้องเพียร ไม่เพียรมันเกิดไม่ได้เพราะความเพียรมันไม่ใช่เกิดแต่คนดีอย่างเดียวคนเลวมันก็มีความเพียรเพียรอะไรเพียรทำเลวอ่ะ ทำไมมันขยันจริงไอ้คนหนึ่งขยันทำเลวมันก็ขยันได้ดิคนเลวก็ขยันทำเลวคนดีก็ขยันทำดี เพราะนั้นความเพียรมันต้องเอาไปประกบว่าใคร ใครสั่งให้มันเพียร เหมือนโลภก็สั่งให้มันเพียรได้ โกงก็สั่งให้เพียรได้ หลงก็สั่งให้เพียรได้โง่ก็สั่งให้เพียรได้แม้แต่โมโหคนก็สั่งให้เพียรโมโห เพียรโกรธ เพียรโมหะคือหลง เพียรอยากได้ ถ้าเพียรโดยธรรมมันจะเพียรเป็นธรรม เพียรปรารถนาให้คนอื่นดีมีความสุข เพียรทำตัวเองให้พ้นจากทุกข์ให้สิ้นทั้งมวลเพราะนั้นความเพียรมันต้องเพียรอะไร เพียรหาเรื่องก็ได้ บางคนว่าเพียรหาเรื่องจริงๆไอ้หมอนี่เพียรหาเรื่องดู มันขับมอเตอร์ไซค์สามเที่ยวแล้วนะเพียรหาเรื่องเขาเขายิงโป่งตายเลยเอาทำไมนะมันถึงตายวะมันเพียรหาเรื่องเขา มันเพียรโกนตีนเขาไอ้คนนี้นะไม่ว่ามันทำความเพียรเหมือนกัน เพียรมันเพียรขับมอเตอร์ไซค์แข่งกันปั้นตั้ม เละเพียรอะไรมันเพียรมอเตอร์ไซค์มันแข่งกันมันเพียรแข่ง แต่เพียรไตโหงเลยก็เพียรเหมือนกันแต่เพียรในเรื่องเลวๆอ่ะ เพราะนั้นเหมือนอะไรไปคาราโอเกะไปทองหล่อเนี่ยไปร้านอาหารไปอะไรมันก็เพี้ยนเหมือนกันมันรัฐมนตรีไปอะไรไปเพี้ยนเพี้ยนอะไร โปรดสัตว์แบบสัตว์อะไรเด็กน้อยมันงามๆสวยๆดอกไม้งามๆเลยไปดมดมเลยติดโควิดมาแล้วก็เพี้ยนเหมือนกันไม่ใช่นี่เพี้ยนจนติดโควิด ก็ไม่เพี้ยนมันจะติดได้ไหม ไปโปรดสัตว์มันวะมันก็อ้างคุณธรรมว่าไปโปรดสัตว์แต่ถูกสัตว์โปรดเอาโควิดมามาแบ่งแบ่งท่านั้นไอ้ไอ้คนเอาโควิดโควิดมาแบ่งว่าแบ่งแบ่งกันแน่มันว่าหมอจะได้มีงานทำมันว่าหมอจะได้ยศได้ตำแหน่งได้เงินได้ทองพยาบาลจะได้เงินได้ทองได้ตำแหน่ง แบ่งแบ่งกันแน่นักการเมืองจะได้เงินได้ทองได้หัวคิวอ่ะเนี่ย เอาก็เพี้ยนแบบนี้มันเพี้ยนหาเรื่องเนี่ย มันเพี้ยนหาอยู่หากินกับความทุกข์ของคนเนี่ย เอามาสองยี่ห้อก็พออย่างอื่นไม่ต้องหรอกอ่ะเพี้ยนกันเพี้ยนอะไรเพราะได้เปอร์เซ็นต์หลายก็เพี้ยนเลยเพี้ยนรักษาผลประโยชน์ของกูเองอ่ะ ถ้าคืนอื่นมาเดี๋ยวมันไปเอายี่ห้ออื่นดิ ก็เพี้ยนเหมือนกันเนี่ยเพี้ยนรักษาผลประโยชน์ตัวกู ทำไมออกมาตรงนี้ได้อะ เอ้า ก็มีความเพียรอ่ะ ถ้าไม่มีความเพียรมันจะใครสั่งให้มันทำอ่ะ เพียรหาเรื่อง ผัวหาเรื่องมีหาเรื่องไหมเพียรหาเรื่อง วันทั้งวันก็เพียรจะหาเรื่องกันน่ะ ที่เพียรไม่มีเรื่องมีไงสู เพียรหาแต่เรื่องกันน่ะมีข่าวได้หาเรื่องกันน่ะขากันตายหาเรื่องไปไหน เพียรหาเรื่องหาเราเพราะนั้น วิริยะมันต้องดูอ่ะถ้าเพียรละเพียรบรรเทาเพียรเก็บหอมรอมริบ เพียรสร้างสรรค์เพียรป้องกันดูแลรักษามันก็ต้องภาคเพียรกันน่ะมนุษย์ อยู่เฉยมันไม่ได้มันต้องเพียรน้อยมันก็เพียรคิดอ่ะเพียรคิดเพียรนึกเพียรริษยาเพียรอิจฉาเพียรพยาบาทเพียรอาฆาตเพียรจองเวรเพียรขยันเพียรหมั่นเพียรเพียรเพียรเสียสละเพียรสร้างสรรค์เพียรกตัญญูเพียรรู้คุณ ต้องเพียรเนี่ยมันมีหลายตัวเนี่ยมันจะไปทางไหนแค่นั้นเองเนี่ยเพียรทางเลวก็คือมันเพียรทางดีก็คือมันแต่ว่าเพียรทางดีเขาหรอกมีอิทธิบาทข้อที่สองข้อที่สามเนี่ย จิตเอาใจใส่เนี่ย เอาใจใส่ใช่ไหม ทำอะไรไม่เอาใจใส่มีเรื่อง ทำกับข้าวไม่เอาใจใส่ รสชาติมันก็อะไรไม่รับประทาน สุกรไม่รับประทาน แต่ถ้าเพียรดีรสชาติมันออกมาดีสีมือดีคนก็ติดแม้แต่ แม้แต่ไอชงกาแฟเนี่ย เห็นไหมกาแฟที่มาตรฐานจริงๆเนี่ยเขาจะเอาใจใส่ละเมียด รสมันจะออกมากลมกล่อมขมนำเปรี้ยวนำเปรี้ยวขมกลมกล่อมกัน ไม่มีใครนำมันกลม เขาเรียกกาแฟนวลนวลเนียนเนียนเห็นไหม แต่ถ้าไอ้ไอ้ จังลึงเหมือนน้ำล้างหัวลานเนี่ยแปลว่าไม่เอาใจใส่ไอ้คนไอ้คนชงอ่ะ น้ำยังไม่ร้อนเทใส่แล้วเป็นฟองฟอดฝาด สิ่งไม่พึงประสงค์เข้ามาในกาแฟเห็นไหม แปลว่ากาแฟอย่างเดียวถ้าไม่เอาใจใส่ในการชงมันก็ได้รสชาติที่ไม่ได้เรื่องได้ราวแต่ถ้าคนไม่ใช่คอกาแฟจริงก็กินไม่รู้อ่ะ เพราะนั้นจิตตะเอาใจใส่เนี่ยถ้าคนละเมียดเนี่ย รสของกาแฟมันจะกลมกล่อม มันทำอาหารเหมือนกันไงคนเขามีสีมือนี่เขาจะรู้ละเมียดมันจะกลมกล่อมแล้วทำอะไรก็อร่อยหมด แต่ได้คนที่ไม่มีสีมือนี่เองก็ได้ เพราะมันไม่เอาใจใส่สักแต่ว่าใส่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 ไปไม่รู้เวลาไหนควรใส่ไม่ควรใส่ ไม่เอาใจใส่มันก็มีปัญหาแหละ ทำอะไรไม่เอาใจใส่คุณภาพมันก็ต่ำลงต่ำลงมีใจแต่ไม่เอาใจใส่ คนมีใจเหมือนกันแต่ไม่ใจเหมือนกับสามีภรรยากันมีกันมีใจกันแต่ไม่เอาใจใส่กันเดี๋ยวก็นอกใจกัน เพราะไม่เอาใจใส่กัน เอาใจใส่กันนี่มันเป็นสิ่งที่สำคัญเข้าใจเขาเห็นใจเขาสิ่งใดเขาพอใจสิ่งใดไม่พอใจต้องพยายามไม่ทำให้เขาไม่พอใจต้องรักษาประคับประคองให้เขาพอใจ ต้องให้รู้ว่าเขาเต็มใจอะไรไม่เต็มใจอะไรพอใจไม่พอใจเอาใจใส่ไปว่าดูแลรักษาเหมือนร่างกายเราไม่เอาใจใส่ดูแลรักษาเดี๋ยวก็ติดโรคภัยไข้เจ็บเดี๋ยวก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บมากมายกินก็ไม่เอาใจใส่ อะไรหวานมันเค็มไม่รู้จะกินมั่วเดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็เบาหวานความดันหัวใจโรคเกาโรคเกามันมาเป็นหมดเพราะกินไม่เอาใจใส่สุขภาพร่างกายสุขอนามัยทั้งกายและจิต เอาใจใส่ไม่ต้องเอาใจใส่ดูแลทั้งสองประการไม่เอาใจใส่แต่ร่างกายแต่งแต่ตัวแต่ว่าจิตใจไม่ได้ดูเขาเลยก็ยังไม่เอาใจใส่ เอาใจใส่แต่ร่างกายบ้านเรือนรถไร่สวนรวยนะแต่ว่าใจไม่เคยเอาใจใส่เขาเลยไม่เคยดูแลรักษาเขาปล่อยให้เขาเน่าเหม็นสกปรก ไม่เคยเอาใจเข้ามาใส่ใจว่าใจของเราตอนนี้มันเดือดร้อนเพราะอะไร ร้อนใจเพราะอะไร ใครทำร้ายเขาใจนี้ เงินก็มีบ้านก็มีรถก็มีเมียก็มีลูกก็มีสมบัติก็มีแต่ทำไมไม่เย็นเลย เพราะไม่เคยเอาใจใส่ตรวจสอบเลยว่าใจมันเอาขนอะไรมาใส่ ขนขยะมาใส่บ้านตัวเอง ขนของเสียขนน้ำเลือดน้ำเหลืองของขนไอ้ไอ้ขยะพิษขยะพิษที่มันเกิดจาก ไวรัสโควิด คราวนี้มันก็เอามาสะสมโควิดบ้านี่ก็วิดไปวิดมาวิดมาวิดไปเนี่ยวิดจะเป็นวิดจะไม่เป็นวิดเสียวิดอารมณ์เสียอารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์เสียอยู่เนี่ย อันนี้แปลว่าเอาของเสียมาใส่ใจ เอาของเน่ามาใส่ใจเอาของเลวมาใส่ใจใส่ใจแต่เรื่องเลวๆเรื่องดีๆไม่เคยใส่ใจเพราะนั้นใส่ใจมีสองอย่างใส่ใจเรื่องดีกับใส่ใจเรื่องเลว ปลูกผลไม้รากไม้ดูแลรักษาเอาใจใส่มันก็เจริญงอกงามดีระวังเพลี้ยหนอนที่มันจะมาลงกินก็ปลอดภัยปลอดภัยได้ผลสำเร็จสำเร็จใจเราก็เช่นเดียวกันการกระทำเราก็คนเราก็เช่นเดียวกันอยู่ด้วยกันไม่เอาใจใส่กันไม่เห็นใจกันไม่เข้าใจกัน อยู่ด้วยกันก็คนนอกใจกัน ผัวนอกใจเมียนอกใจ เลยเป็นคนนอกใจกันเหมือนเบงเกกกับเมียกันเห็นไหมเศรษฐีขนาดนั้นไม่เอาใจใส่กันและกันก็นอกใจกัน เพราะอะไรเพราะไม่เอาใจใส่กันและกันหญิงก็ไม่เอาใจใส่ชายไม่เอาใจใส่หญิงถ้าเอาใจใส่กันก็อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า เพราะฉะนั้นเรื่องเอาใจใส่นี่ทำให้ เห็นใจรู้ใจเข้าใจและตัวเราต้องเอาใจใส่ตัวเรากัน ตัวเรามีใจเป็นอะไรมีใจมีราคะใจมีโทสะใจมีโมหะใจมีริษยาใจห่อเหี่ยวใจหดหู่ใจเคลิบเคลิ้มใจตั้งมั่นใจไม่ตั้งมั่นเราต้องรู้ว่าใจเราต้องเอาใจใส่ใจเราว่าใจมีอะไรอยู่ในใส่ นี่ใส่ใจใจใส่ใส่ใจใจใส่ใส่ใจถ้าไม่เอาใจใส่แล้วไม่ใส่ใจก็จะไม่เห็นไม่เห็นอะไรไม่เห็นใจ ใจเป็นไง ใจหดหู่เพราะอะไรมันถึงหดหู่ ใจมีราคะเพราะอะไรมันถึงมีราคะใจมีโทสะทำไมถึงมีโทสะใจริษยาทำไมถึงมีริษยา ใจมีทิฏฐิถือตัวทำไมถึงถือตัวใจมีมานะ ทิฏฐิมานะเห็นว่าอะไรถือว่าเราต้องเทียบเท่าทิฏฐิเราเห็น คราวนี้ถ้ามีอันนี้เราก็ต้องดูอ๋อไอ้นี่มันเป็นทิฏฐิมานะนะ รู้ว่าใจเราต้องไม่เอาตัวนี้เข้ามา มันก็ไม่อยู่กับเรา เพราะมันไม่อยู่มันก็เหลือแต่ธรรม ถ้ามันอยู่มันก็เป็นอารมณ์เด็ ใจจึงมีอารมณ์อารมณ์อารมณ์ไม่พอใจอารมณ์พอใจเป็นอารมณ์ เพราะนั้นเอาใจใส่นี่สำคัญ มนุษย์ผู้ฉลาดเมื่อเอาใจใส่แล้วย่อมรู้อะไรเสียอะไรดี นี่คือสลึงที่สามนะสลึงที่สี่สุดท้ายเห็นไหม วิมังสาแยกแยะเนี่ย ไม่แยกเลย แยกอันไหนควรไม่ควรอันไหนใช่ไม่ใช่เหมือนเราแยกจะกินอะไรกินอะไรมีประโยชน์คบคนไหนมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์คบคิดยังไงมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์มันจะมีการแยกแยะ เหมือนร่างกายที่มันแยกแยะสิ่งแปลกปลอมให้ร่างกายอันไหนสิ่งแปลกปลอมมันร่างกายมันทำหน้าที่ของมัน เส้นเลือดแดงก็สูบฉีดไปเลี้ยงร่างกายบำรุงสมองบำรุงร่างกายซ่อมแซมสิ่งสึกหรอทั้งสิ้นทั้งมวล เลือดดำก็ดึงกลับคืนมาเพื่อฟอกใหม่แปลว่ามันทำหน้าที่ของมันอ่ะมันมีแยกแยะอันไหนสิ่งแปลกปลอมไหนมันก็นำออกไปอันไหนเอาเลือดเอาเลือดขาวเลือดน้ำเหลืองมันเอาไปทำไมเป็นภูมิคุ้มกันเป็นภูมิคุ้มกันเป็นภูมิบกพร่อง เจ้าไปทำหน้าที่ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บที่จะเข้ามาในร่างกายเจ้าไปซ่อมแซมสิ่งสึกหรอกล้ามเนื้อเส้นประสาทกระดูกอะไรแกไปซ่อมแซมนะมันทำหน้าที่ของมันมันแยกแยะของมัน กินเข้าไปมันจะแยกแยะของมันเองเข้าไปในกระเพาะ มันมีทำหน้าที่วิมังสาแยกแยะ ในร่างกายเนี่ยมันทำหน้าที่แยกแยะอย่างมากมายแต่เองไม่รู้ว่ามันทำหน้าที่เป็นวิมังสาคือแยกแยะแต่คนเราอยู่มันแยกแยะไหม อยู่รู้จักแยกแยะคบคนไหมควรไหมคนนี้ควรคบไหมคนนี้เลวกว่าเราดีกว่าเราสูงกว่าเราเสมอเรา มีศีลธรรมมากกว่าเราเราควรคบไว้กราบไหว้สักการะบูชาคนนั้นต่ำกว่าเราเราควรงดเว้นคนนั้นจูงเราไปที่ต่ำเราก็ควรเว้นสถานที่นั้นเป็นที่เร็วเราควรงดเว้นสถานที่นั้นจะติดโควิดเราก็ไม่เข้าไปใกล้เพราะมันอันตรายเราก็ไม่สุ่มเสี่ยงที่จะเข้าไปมันก็จะไม่เห็นเป็นอะไรกับมัน มันง่ายจะตายไปในการรักษาโรคให้มีอิทธิบาททั้งสี่แล้วท่านจะเป็นผู้ที่พ้นภัย พ้นโทษพ้นทุกข์ และจะปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติง่ายนิดเดียวเพราะมีอิทธิบาทที่ที่ทำถูกต้องแล้วสำรวมแล้วมีทางเดินแล้วบาทฐานแห่งความก้าวหน้าความสำเร็จสลึงเนี่ยสลึงที่หนึ่งสลึงที่สองสลึงที่สามถ้าเราขาดไปหนึ่งสลึงก็คนไม่เต็มบาท เราขาดเราขาดวิริยะเรามีแต่ฉันทะ เราขาดใจเอาใจใส่เรามีแต่วิริยะกับจิตกับฉันทะ แต่ขาดจิตตะเอาใจใส่ เรามีฉันทะวิริยะจิตตะแต่เราไม่มีวิมังสาแยกแยะอะไรควรไม่ควรอะไรใช่ไม่ใช่อะไรควรเว้นอะไรควรงดอะไรควรทำอะไรก็ไม่ควรทำมันก็ขาดวิมังสายังขาดอยู่ได้สามสลึงแต่ขาดหนึ่งสลึง ขณะที่เขาด่าเราด่าไอ้คนไม่เต็มบาทก็อย่าไปโกรธเขาถ้าเราเต็มบาทเราต้องเป็นอรหันต์ทุกคนแล้วที่เราไม่เต็มบาทถึงต้องมาเกิดอีก มาสั่งสมกุศลเพื่อให้เกิดความฉลาดในมีฉันทวิริยะจิตตวิมังสาแต่ถ้าเราไม่มี ไม่มีสี่สลึงนี้เราเต็มบาทไม่ได้เป็นคนก็เต็มบาทไม่ได้เป็นผัวก็เต็มบาทไม่เป็นเมียก็เต็มบาทไม่ได้ เป็นมนุษย์เต็มบาทไม่ได้ถ้าเต็มบาทเมื่อไหร่จะปรารถนาอะไรอ่ะ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติพุทธเจ้าไม่เหลือวิสัยไม่เกินวิสัยเพราะมีอิทธิฤทธิทางแห่งความสำเร็จแห่งความสำเร็จ เกิดจากอิทธิบาททางแห่งความก้าวหน้าไม่ใช่พระบาทไหว้พระบาทสระบุรี แต่บาทนั้นมันอยู่ที่ใจเรามีทั้งสี่รอย รอยที่หนึ่งคือรอยฉันทะรอยที่สองคือรอยวิริยะรอยที่สามก็คือรอยจิตตะรอยที่สี่รอยวิมังสา ไม่ใช่ว่าตีนพระพุทธเจ้าจะไปเหยียบก้อนหินหลุมไม่ใช่สว่านเจาะหินได้อะถ้าสว่านเจาะหินได้เทวทัตกลิ้งก้อนหินทำไมพระบาทห่อเลือดล่ะ พระบาทที่สระบุรีเขาเอาไว้แทนคุณธรรมสี่ข้อนี้ ถ้าเหยียบลงสู่หัวใจใครในหัวใจใครมีอิทธิบาททั้งสี่นี้ประทับไม่ต้องไปไหว้หรอกพระบาทสระบุรีไม่ต้องนั่นหรอกเงินบาทไม่ต้องนั่นหรอกบาทที่สี่มันรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนบาทผู้จะอธิษฐานบาททั้งสี่ลูกเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวก็มารวมที่ จิตใจให้เป็นหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวไงก็หนึ่งเดียวคือมีฉันทะที่ใจวิยะจิตตวิมังสาที่ใจ มันก็เลยมีธรรมะ ธรรมะอะไรธรรมะอิทธิบาทแห่งความสำเร็จและความสำเร็จ ท่านทั้งหลายถ้ามีสิ่งเหล่านี้ในตนแล้ว ท่านจะเป็นผู้เจริญเป็นผู้รุ่งเรืองไม่รุ่งริ่งเป็นผู้งอกงามไพบูลย์เพราะมีธรรมพุทธเจ้าคืออิทธิบาท หนุนส่ง หนุนส่งไปสู่ เป้าหมายแห่งความความสำเร็จเพราะอิทธิฤทธิ ถ้ามีสี่ประการความเป็นอิทธิฤทธิมีอิทธิฤทธิก็จะสำเร็จสำเร็จดังนี้แลยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิชตุ สเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณีโชเตระโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนยัตตารโรธรรมาวัฏันเตียวโนสุขังภะลัง